ผู้ที่ถึงกระแสผู้ถึงฝั่งนั่นคือผู้ที่มีความเห็นว่า กายไม่ใช่เรา เราไม่ใช่กาย ร่างกายนี้ต้องตายอยู่ไม่กี่ปี ทั้งกายเราและกายคนอื่นไม่มีความประมาท เห็นว่ากายนี้เป็นธาตุประชุมรวมกัน ดินน้ำไฟลม เป็นขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารเรียกว่าขันธ์ห้าประกอบรวมตัวกัน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ดังนั้นการถึงฝั่งคือมีความเห็นว่า ตัวตนนี้ไม่ใช่ของเราเป็นธาตุประกอบกันขึ้นยืมเขาใช้ มีดวงจิตมาอาศัยเรียกว่าขันธ์ห้า ประการที่สองไม่ลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอน ที่องค์พระศาสดาแสดงไว้ตรัสเอาไว้ ไม่สงสัยเลย พระคุณเจ้าอรหันตสาวกเป็นสักขีพยานเดินไปถึงมากมาย แม้แต่พระพุทธเจ้าก็มีตั้งหลายพระองค์ สาวกก็มากมายที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเหมือนเราก็เยอะแยะ ไม่สงสัยเลยในพระธรรมคำสอน เมื่อไม่สงสัย เราก็จะมีศรัทธา มุ่งมั่นตั้งมั่นในการประพฤติปฏิบัติ ยิ่งทำยิ่งได้ เหมือนคนที่สะสมทรัพย์ รู้ว่าที่นี่มีทรัพย์ยิ่งเก็บยิ่งได้ เขาจะมุ่งมั่นมุ่งเพียรในการปฏิบัติ ดังนั้นวิจิกิจฉา อย่าให้มี เชื่อเถอะพระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ ทุกคำตรัสทุกคำสอนไม่มีสิ่งใดผิดเพี้ยน ประการต่อไป เมื่อไม่สงสัยในพระธรรมคำสอนแล้ว ศีล เขาจะมีปกติคือศีลความดี ใจดีสีงามจิตใสใจสะอาด เป็นเจตนาวิรัติ คือเจตนางดเว้นจากความชั่วทั้งหมดทั้งปวงเลย ไม่ต้องให้ใครบอกไม่ต้องรอสมาทานจากพระคุณเจ้า คือใจวิเศษอยู่แล้ว เพราะใจนั้นมีธรรมของพระศาสดา ประดับอยู่ โอบอ้อมอยู่ นะ ถ้าใจมีธรรม ก็ไม่มีกรรม ก็ไม่มีการกระทำที่เป็นอกุศลกรรม มีแต่กุศลธรรมจะเจริญ